ทำให้มันเกิดขึ้นก่อน แล้วค่อยทำให้มันดีทีหลัง ท่องไว้แบบนี้เลยคุณไม่กล้าทำอะไร มีอะไรที่อยากทำคลิปแรกที่ยังไม่อยากลง สินค้าแรกที่ยังไม่กล้าเปิดตัวการสัมมนาแรกที่ไม่กล้าเปิดจัดคลาสแรกที่ไม่กล้าเปิดคนที่ไม่กล้าทักไปคุยโปรเจกต์ส่วนตัวที่ยังไม่กล้าทำทำให้มันเกิดขึ้นก่อน แล้วค่อยทำให้มันดีทีหลัง คุณติดกับดักไงไปติดว่าแบบเฮ้ยทำออกมาแล้วมันต้องดี มันต้องเจ๋งฉันเรียนจบมาสูงก็อยู่ใช่แบบว่าฉันมาลงคลิปแล้วดูงงๆแงกๆอย่างนั้นเหรอตอนนี้ฉันเป็นเจ้าของธุรกิจฉันทำธุรกิจมามีครอบครัวมีลูกน้องต้องดูแลและอยู่ฉันอยากจะมาสร้างตัวตนตามวัยรุ่นเขาบ้างแต่จะลงคลิปแรกไปแล้วแบบโอ้โหฉันเป็นถึงแบบคุณนายอย่างเงี้ยให้ลงคลิปไปแล้วมันงอกแงกอย่างงี้เหรอไม่เอามันต้องออกมาดีออกมาเจ๋งออกมา perfect แต่ประเด็นก็คืออะไรครับคุณทำให้มันเกิดขึ้นยังไม่เป็นเลยจะทำให้มันดีได้ยังไงคลิปแรกที่ลงครั้งแรกที่ทำทำแค่ให้มันเกิดขึ้นก่อนยังทำไม่เป็นเลยแล้วคุณรู้ได้ไงว่าแบบนี้คือดีหรือยังแบบนี้คือยังไม่ดีคุณยังไม่รู้เลยว่าทำแบบไม่ดีเป็นยังไงยังไม่รู้เลยว่าทำแบบพอใช้ได้เป็นยังไงแล้วไปคาดหวังว่าครั้งแรกที่ทำแม่งต้องออกมา perfect ออกมาสุดยอดออกมาหรูหราออกมาอลังการผมพูดจริงครับเพอเจอร์เพอเจอร์ครับคุณปั่นจักรยานครั้งแรกคุณก็ปั่นงงๆแงกๆแต่พอคุณปั่นงงๆแงกๆแต่คุณเริ่มคล่องแล้วว่าอ๋อจับทางได้มันแบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบนั้นแล้วเราค่อยลับคมทำให้มันดีขึ้นอะไรที่คุณอยากทำยังไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากคลิปแรกที่ผมลงแม่งห่วยแตกชิบหายเลยแต่เราลงไปก่อนทำให้มันเกิดขึ้นก่อนเพราะถ้ามันยังไม่เคยเกิดขึ้นเลยเราก็ไม่มีทางรู้เลยว่าอะไรคือดีอะไรคือไม่ดีแต่เราทำซ้ำไปซ้ำมาแบบห่วยๆเราจะเริ่มจับทางได้ว่าแบบเนี้ยไม่ค่อย work แล้วเราจะเริ่มจับทางได้ว่าตอนที่มัน work อ๋อฉันทำประมาณนี้แล้วเราค่อยๆลับคมลับคมลับคมทำให้มันดีขึ้นแบบนั้นก็ได้